ตรงนี้มันจะเป็นส่วนของเวิร์กช็อปเป็นส่วนที่เอาไว้โชว์รถอะไรเงี้ยเพราะว่าเจ้าของเขามีความชอบเกี่ยวกับรถใช่ไหม
อืม อืม
ทีเนี้ยตรงเนี้ยเราก็เลยเอามาใช้เป็น main idea เลยในการออกแบบชั้นหนึ่งนะครับก็คือเราอยากให้เวลาเจ้าของเขาใช้ชีวิตอยู่ที่ชั้นหนึ่งเนี่ยไม่ว่าเขาจะนั่งอยู่ตรงไหนก็ตามของชั้นหนึ่งเนี่ยเขาสามารถมองเข้ามาแล้วก็ยังเห็นรถที่โชว์อยู่ในห้องนี้ได้
อืม
interior เนี่ยเราก็จะเป็นสไตล์ modern minimal เนาะ
อืม
อาจจะใช้โทนสีขาวเทาแล้วก็มีการใช้เส้นดำที่เราเห็นในระแนงเหล็กข้างนอกบ้านเมื่อกี้แหละ
ครับ อืม
เอามาใช้ด้วยเส้นดำเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกเป็น movement แล้วก็เพิ่มความเท่เข้ามาใน space
เออจริงเออ
เนาะตรงนี้เราก็เลยดีไซน์ช่วยขึ้นมาโดยที่เราทำเป็นกระจกใสขึ้นมาทางด้านข้างตรงนี้ นะเหมือนแบบต่อผนังให้มันยาวขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเราก็ทำเป็นตู้ลิ้นชักเก็บของไปได้
อ๋อ ครับ อืม
แล้วก็มีการซ่อนไฟข้างใต้ให้มันเพิ่มมิติขึ้นมาด้วย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่ ทีนี้พอเจ้าของบ้านเนี่ยเขานั่งดูทีวีเขาก็สามารถมองเข้าไปเห็นโรงรถได้ด้วย
อ่า